นี่ครับพี่นางสิริพรตัวเป็นๆนะครับ ยังไม่แก่เลยครับ <laughs> ตัวจริงนะครับ
ว่านฝนตกกระลมกระไล่ไข้แน่เนาะ
ครับ ขออนุญาตเด้อครับพี่นาง ครับครับ นี่ครับตัวเป็นๆเลยครับ ยังไม่แก่เลยครับ
ทำตรงนี้ได้ยินทุกวันเลยเนี่ย
เงินไรพี่น้อง โอ้ยเบิ่ง ครับ มาตัวจริงตัวน้อยหนึ่งไหม
เป็นไงอยู่
นี่ครับ
เคยหน่อยแล้วเคยไง
เออ นี่แหละคนมีความสุขครับ อิ่มเอิบอิ่มหนาหนาเต็ม หนาเต็มอิ่มบุญครับ อยู่กับบุญครับ
ใช่อยู่บุญมากไป
วัดป่าสว่าง ที่นี่วัดป่าสว่างธรรมนะครับ วัดของพี่สิทธิพรครับ พี่นางสิทธิพรพี่น้องครับ ครับ วัดป่าสว่างวัดสว่างธรรมเนาะ ครับ ขอบคุณหลายเด้อครับ พี่นางได้ถ่ายรูปถ่ายครับ ผมขอบคุณหลายๆครับ ครับพี่น้อง นี่ในวัดสว่างธรรมครับ วัดพี่นางสิริพร อลังการงานสร้างพี่น้องนี่แหละคือ ใช่ครับพี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ครับวัดใหญ่ครับอลังการครับ สวยงามนะครับ อยู่กลางแม่น้ำพี่น้อง คลองใหญ่ มันคลองป้าครับ ต้องมารูปแบบนี้รูปได้รูปดังๆครับ ดังนี่จะได้มีโชคมีลาภเด้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่ง นี่ครับ ที่ให้อาหารปลาพี่น้อง ปลาเยอะมากเลยครับ ปลา พี่น้องเว้ย โอ้โห ปลาพี่น้อง ปลา ปลามารวมกันที่นี่หมดเลย ปลาเยอะมากพี่น้อง ปลาโถ ดู เบิ่งดู นี่คือวัดสว่างธรรมนะครับ วัดพี่นางสิริพรพี่น้อง ผ่านไปผ่านมานะครับ เข้ามาชมวัดนี้สวยมากเลยครับ น่าศรัทธา น่าเลื่อมใสมากนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ครับ เป็นบุญวาสนาเด้อครับ ที่ได้พบ <laughs> ได้มากราบไหว้นะครับ พี่น้องเฮาแวะมาได้ครับ เข้าบ้านดอนกอยครับ บ้านดอนกอย จะตรงเข้ามา มี GPS มาเลย วัดป่าสว่างธรรม วัดสว่างธรรม วัดพี่นางสิริพรจะขึ้นเลยครับ GPS แสวงนักแสวงบุญเด้อพี่น้องครับ ศักดิ์สิทธิ์ มาขอโชคขอลาภขอพรนะครับ ให้ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ ร่มรื่นครับ เพราะอยู่กลางน้ำเลยพี่น้อง กลางไอ้สระน้ำ เนื้อที่นี่ เนื้อที่ก็ประมาณ โอ้ เยอะ 10 ไร่ได้นะ ผมว่า รอบๆ เห็นไหมครับ โอเคครับ ผ่านไปผ่านมา แวะเข้ามาขอโชคขอลาภนะครับ ขอพรให้เสริมสร้างบารมีให้ตัวเองนะครับและครอบครัวครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผม